จะเล่าเคสนี้ให้ฟังมีเคสหนึ่งที่เป็นคุณแม่ลูกอายุประมาณ8ขวบซึ่งปัญหาที่เขามาเลยคือเรื่องของการที่ว่าลูกเขาเนี่ยชอบไปแกล้งคนอื่นและใช้ความรุนแรงกับเพื่อนที่ห้องเพื่อนผู้หญิงที่เขาโดนแกล้งหรือเพื่อนผู้ชายที่เขาโดนแกล้งเนี่ยบางทีเขาก็ไปฟ้องแม่เขาแล้วพอไปฟ้องแม่เขาแม่เขาก็เอามาเอาเรื่องต่อหน้าแม่ก็จะเป็นอีกคนนึงแล้วก็เป็นที่โรงเรียนก็จะเป็นอีกเวอร์ชันนึงทำไมลูกเขาอ่ะใช้ความรุนแรงทั้งๆที่ตัวเขาอ่ะไม่เคยใช้ความรุนแรงเลยที่ว่าเราไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยแล้วเราจัดการลูกยังไงบ้างเวลาที่ลูกดื้อตีบ้างแล้วก็บางทีก็ดุเสียงดังอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเขากลับไปว่าคุณแม่เงียบกริบเลยเว้ย <laughs> นิกกี้ถามกลับไปว่าที่เราไปตีลูกอ่ะเพราะว่าอะไรนะเขาก็เล่าให้ฟังเช่นว่าแบบลูกอ่ะไปแกล้งเพื่อนแล้วเขาไม่ยอมหยุดทำพฤติกรรมบางอย่างที่แม่ห้ามไม่ให้ทำเช่นเล่นน้ำเวลาที่ลูกไม่หยุดพฤติกรรมนั้นเขาก็เลยตีใช่ป่ะลูกเราอ่ะไปแกล้งเพื่อนอ่ะที่ว่าไปแกล้งเพื่อนอ่ะพฤติกรรมคืออะไรบ้างเขาก็เล่าให้ฟังว่าเด็ก3คนน้อง A น้อง B น้อง C อย่างนี้แล้วกันเนาะไปเล่นกับผู้หญิงคนนี้แล้วเล่นแรงไปหน่อยทีนี้ไอ้ลูกของเขาอ่ะลูกของเขาที่เป็นน้อง A เนี่ยน้อง A ก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเธอเล่นแรงเหรอฉันก็เลยไปจัดการน้องผู้หญิงอย่าเล่นแรงแล้วก็เลยไปรัดคอการที่คุณแม่ไปตีน้องเพราะน้องไม่หยุดพฤติกรรมนั้นคุณแม่ก็ตัดสินน้องโดยการตีใช่ไหมน้องก็ไปตัดสินคนอื่นด้วยพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงซึ่งการตีเรียกว่าการใช้ความรุนแรงหรือเปล่า รุนแรงเพราะมันคือการเอาอารมณ์ออกมาแล้วก็คือสรุปว่าแกนกลางข้างในน้องผู้ชายคนนี้กับคุณแม่แม่งเหมือนกันเป๊ะดังนั้นถอดคุณแม่มาเป๊ะเลยที่นิกกี้เคยบอกไงว่าคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยเราเป็นเบ้าหลอมคุณแม่ไม่รู้ตัวเลยว่าคุณแม่ใช้ความรุนแรงอยู่เหมือนกันอ้าวชิบหายแม่เหวอจริงด้วยคือคุณแม่ก็แบบตกใจว่าแบบว่ะใช้มาตลอด8ปีซึ่งเราก็เลยเหมือนคุยคุยกันแล้วก็แบบเอ้ยแนะนำวิธีเขาก็บอกมาคำหนึ่งว่ามันจึ้งเหมือนกันนะที่มันแทบจะไม่มีเวลาอยู่กับลูกแล้วดังนั้นอ่ะเราสิ่งที่เราต้องช่วยเขาเลยคือการช่วยให้เขาเห็นและรู้จักอารมณ์ของตัวเองเพื่อที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้8ขวบมันไปโรงเรียนแล้วคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะที่เรียนกับนิกกี้แล้วเป็นนักเรียนของนิกกี้แล้วมาดูวันนี้ด้วยนะรีบเรียนให้จบเพื่อประโยชน์ของลูกคุณเองเนาะอย่าละเลยเพราะมันยากเหมือนกันเนาะเพราะตอนนี้เด็กไม่ได้มีแค่เราเป็นเบ้าหลอมเดียวแล้วได้ข่าวว่าแม่ตัดสินไปแล้วรอบหนึ่งกลับมาพอคุณตาคุณยายว่าอีกบัฟเด็กคนนี้อีกรอบหนึ่งรอบสองนึกออกปะคุณครูตัดสินไปก่อนแล้วมึงลูกของเราเนี่ยเด็กของเราเนี่ยน้องเอคนเนี้ยนิสัยไม่ดีซึ่งคุณแม่อึ้งเหมือนกันว่าทำไงดีอะ คือพอเราคุยไปคุยมาเฮ้ยทุกการกระทำของคุณแม่มันคือการตัดสินลูกไปก่อนแล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไงดีเด็กไม่ได้อยู่กับฉันตลอดเวลาแล้วอะแต่ถ้าใครที่มีลูกยังเล็กอยู่อะแนะนำเลยนะเว้ยคือคุณต้องช่วยลูกอะเพราะอะไรมันเป็นแค่ช่วงเวลา 4-5 ปีเท่านั้นแหละที่เขาจะอยู่กับเราตลอดอะแต่ตอนเนี้ยพอเด็ก8ขวบแม่งไปอยู่โรงเรียนสักครึ่งวันแล้วอะอยู่กับเราแป๊บเดียวจริงๆนะเพราะมันกลับมามันก็ง่วงแล้วเดี๋ยวแป๊บๆกูก็นอนต่างคนต่างนอนกันแล้วอะดังนั้นอยู่กันแค่ตอนนอนตอนหลับไม่ได้สอนอะไรอยู่ดีนึกออกปะ แล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้วิธีการสอนอีกดังนั้นก็ใช้เวอร์ชันของการสั่งเน้นการสั่งเป็นหลัก ฉันสอนนะฉันว่าฉันสอนนะคือการที่เราใส่เหตุผลให้เขาเหมือนยัดเยียดให้เขาว่าอันนี้ทำไม่ได้นะลูกอันนี้คือการสั่ง ไม่ใช่การสอนทำไมหนูทำอย่างนี้กับเพื่อนน่ะเพื่อนเจ็บนะหนูทำแบบนี้ไม่ได้ลูกคนอื่นเขาเจ็บเหมือนกันอันนี้คือการสั่งให้เขารู้สึกแย่สั่งให้เขารู้ว่าเขาทำไม่ได้